ด้านความมั่นคงทางอาหาร ตำบลลำพันได้นำแนวคิดการสร้างความมั่นคงทางอาหาร มาประยุกต์ใช้ในหมู่บ้านและชุมชน โดยบ้านหนองท้ายเรือและหมู่บ้านอื่นๆ ในตำบลลำพันได้มีการสร้างความมั่นคงทางอาหาร โดยการปลูกผักสวนครัวไว้กินเอง และแบ่งปันแก่หมู่บ้านอื่นๆในตำบล โดยมีการส่งเสริมการปลูกผักสวนครัวประเภทพริก ข่า และตะไคร้ในทุกครัวเรือน และได้ส่งเสริมช่องทางการตลาด เพื่อกระจายผลผลิตจากหมู่บ้านไปสู่ผู้บริโภค ด้านความมั่นคงในชีวิต ตำบลลำพันมีกิจกรรมพัฒนาคุณภาพชีวิตของคนในชุมชน ร่วมกับกองการศึกษา องค์การบริหารส่วนตำบลลำพัน ในการทำขนม ทำของชำร่วย การแปรรูปผลไม้ การเพาะเห็ด การทำปุ๋ยชีวภาพ และการเผาถ่าน การส่งเสริมวินัยการออม ตำบลลำพันได้มีการดำเนินการโครงการ ที่ส่งเสริมวินัยการออมให้แก่ประชาชนในพื้นที่ ที่ยังไม่มีระบบการออมเงินในวัยเกษียณ ให้มีวินัยในการออม และมีโอกาสเข้าถึงมาตรการการส่งเสริมการมีรายได้ เพื่อเป็นหลักประกันในการดำรงชีวิตยามเกษียณ โดยผ่านโครงการการออมกับกองทุนการออมแห่งชาติ กลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิต และกลุ่มการออมต่างๆในชุมชน โดยตำบลลำพันมีผู้สมัครเข้าร่วมเป็นสมาชิกทั้งสิ้น สองร้อยสิบเอ็ด คน ด้านความสามัคคีปองดอง ตำบลลำพันได้บูรณาการกองทุนต่างๆในหมู่บ้าน เพื่อเป็นกองทุนกลางในการพัฒนาหมู่บ้าน โดยหมู่บ้านในตำบลลำพันมีการนำดอกผลของหมู่บ้าน มาเป็นกองทุนกลางใช้ในการพัฒนาหมู่บ้าน ในการปรับแต่งภูมิทัศน์ภายในหมู่บ้าน โดยความร่วมมือและความสามัคคีของประชาชนในทุกหมู่บ้านร่วมกัน เป็นจิตอาสาในการพัฒนาหมู่บ้านของตน และตำบลลำพันให้ดีมากขึ้น ทั้งนี้ยังมีกิจกรรมในด้านอื่นๆ เช่น ด้านกีฬาเพื่อส่งเสริมให้เด็กและเยาวชนหันมาเล่นกีฬาและออกกำลังกายมากขึ้น ตำบลลำพันยังมีการจัดให้มีการบริหารจัดการขยะในพื้นที่ให้ถูกลักษณะและเหมาะสม และได้จัดให้หมู่บ้านเป็นระเบียบเรียบร้อย ถูกสุขลักษณะ และมีการปรับปรุงภูมิทัศน์ตำบลหมู่บ้านให้สวยงาม ด้านการยึดหลักประชาธิปไตย ตำบลลำพันนำโดยนายสมยศศรีคงลักษณ์ กำนันตำบลลำพัน และผู้ใหญ่บ้านทุกหมู่บ้าน ได้ยึดถือการปกครองในระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข โดยการเน้นการมีส่วนร่วมของประชาชนในหมู่บ้าน โดยการร่วมกันคิด ร่วมกันทำ ร่วมกันรับผิดชอบ และรับฟังความคิดเห็นของประชาชน ในการตัดสินใจในเรื่องต่างๆ โดยใช้กระบวนการในการประชุม เพื่อตัดสินใจในการดำเนินงานของหมู่บ้าน และแก้ไขปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้น ด้านการปลอดอบายมุข ปลอดยาเสพติด การป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด โดยใช้คณะกรรมการหมู่บ้าน ในเรื่องของยาเสพติดนั้น มีกฎของหมู่บ้าน และได้ทำข้อตกลงบันทึก ในเรื่องของยาเสพติดระหว่างคณะกรรมการหมู่บ้าน กับหัวหน้าครัวเรือนทุกครัวเรือน โดยระบุไว้ชัดเจนว่า ถ้าครัวเรือนใดยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติด จะถูกตัดจากสวัสดิการต่างๆ ในชุมชน และจะไม่รับรองในเรื่องของการทำบัตรต่างๆ การขึ้นทะเบียนเกษตรกรเป็นต้น โดยจะมีกลุ่มองค์กรที่ปฏิบัติงานด้านยาเสพติดในหมู่บ้าน ซึ่งมีคณะกรรมการหมู่บ้าน ในการดำเนินงานแปดยุทธศาสตร์ ในการป้องกันปัญหายาเสพติด ประสานงานกับอำเภอท่าใหม่ ตั้งด่านตรวจหน้าวัดลำพัน บ้านหนองท้ายเรือ เข้าร่วมกิจกรรมกองทุนแม่ของแผ่นดิน ปัจจุบันทุกหมู่บ้านได้นำหลักการของกองทุนแม่ของแผ่นดิน มาปฏิบัติในการให้โอกาสสำหรับผู้ที่สมัครใจในการขอรับการบำบัด มีการประชุมคณะกรรมการหมู่บ้านเป็นประจำ จะนำผู้เสพติด ผู้ติดยาเข้ารับการบำบัดฟื้นฟู และติดตามการให้การช่วยเหลือหลังจากการบำบัดในการส่งเสริมอาชีพ และให้เป็นที่ยอมรับของสังคม ตำบลลำพันนำโดยกำนัน ผู้ใหญ่บ้านทุกหมู่บ้าน ได้หารือกับท่านนายอำเภอท่าใหม่ ได้ดำเนินการดึงพี่น้องประชาชนเข้ามามีส่วนร่วมในการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดในพื้นที่ โดยการฝึกชุดรักษาความปลอดภัยหมู่บ้าน ซึ่งมีประชาชนในพื้นที่ตำบลลำพันให้ความร่วมมือเข้ารับการฝึกอบรมจำนวน แปดสิบ คน ด้านการบริหารจัดการชุมชน มีการจัดเก็บข้อมูลและจัดทำข้อมูลพื้นฐานต่างๆของหมู่บ้านอย่างเป็นระบบ และเปิดโอกาสให้ประชาชนเข้าถึงข้อมูลได้ มีกระบวนการในการจัดทำแผนพัฒนาหมู่บ้าน ตามปฏิทินการจัดทำแผนพัฒนาประจำปี โดยมีการประชุมวางแผนและให้ประชาชนแสดงความคิดเห็นได้อย่างกว้างขวาง มีการประสานการจัดทำแผน การจัดทำโครงการพัฒนาหมู่บ้าน กับคณะทำงานด้านต่างๆ ข้อมูลการพัฒนาหมู่บ้านจะมีการจัดเก็บและจัดทำข้อมูลพื้นฐานต่างๆของหมู่บ้านอย่างเป็นระบบ และเปิดโอกาสให้ประชาชนเข้าถึงข้อมูลเบื้องต้น และแจ้งให้ที่ประชุมทราบในทุกๆเดือน มิติด้านความมั่งคั่ง จากการประชุมคจพ.อำเภอท่าใหม่จังหวัดจันทบุรี ได้มีการสรุปผลการดำเนินงานของทีมปฏิบัติการและทีมพี่เลี้ยง ในการแก้ไขปัญหาความยากจน และพัฒนาคนทุกช่วงวัยตามเป้าหมาย ที พี แมป ซึ่งตำบลลำพันมีเป้าหมายครัวเรือนที่ตกเกณฑ์ ที พี แมป จำนวน สิบหก ครัวเรือน แบ่งเป็นมิติด้านการศึกษาจำนวน สาม ครัวเรือน มิติด้านรายได้จำนวน สิบสาม ครัวเรือน รวมทั้งสิ้น สิบหก ครัวเรือน โดยการดำเนินงานของทีมพี่เลี้ยงและผู้นำในตำบลลำพันได้มีการลงพื้นที่ช่วยเหลือและสนับสนุนครัวเรือนในแต่ละมิติ สามารถสรุปการดำเนินงานได้ดังนี้ มิติด้านการศึกษา ทีมกำนัน ผู้ใหญ่บ้านทุกหมู่บ้านในตำบลลำพัน สนับสนุนการดำเนินงานของทีมพี่เลี้ยง และสำนักงานส่งเสริมการศึกษานอกระบบ และการศึกษาตามอัธยาศัย เข้าให้การสนับสนุนสมาชิกในครัวเรือน ที่ไม่ได้รับการศึกษาขั้นพื้นฐาน และผู้ที่ไม่มีโอกาสเข้าถึงระบบการศึกษา โดยมีการดำเนินงานโครงการเช่น โครงการส่งเสริมการเรียนรู้ของผู้ไม่รู้หนังสือ เป็นต้น มิติด้านรายได้ ทีมกำนัน ผู้ใหญ่บ้านทุกหมู่บ้านในตำบลลำพัน สนับสนุนการดำเนินงานของทีมพี่เลี้ยง เจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครอง องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น และหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ร่วมดำเนินงานแก้ไขปัญหาแก่สมาชิกครัวเรือนเป้าหมาย โดยการสร้างความมั่นคงทางอาหาร เพื่อเป็นการลดรายจ่ายให้แก่ครัวเรือน เช่นการมอบเมล็ดพันธุ์ผักสวนครัว และพืชรับประทานได้ เป็นต้น รวมถึงการมอบถุงยังชีพ ทุนในการประกอบอาชีพ และมีการอบรมและส่งเสริมอาชีพ เช่นโครงการให้คำปรึกษาการประกอบอาชีพ และสนับสนุนอุปกรณ์ในการประกอบอาชีพ เป็นต้น ด้านแหล่งเงินทุน ตำบลลำพันมีจำนวนกองทุนที่สมาชิกสามารถเข้าถึงแหล่งทุนในการประกอบกิจกรรมต่างๆ ของตนเองและครอบครัว จำนวน สิบ กองทุนดังนี้ กลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิต แบ่งเป็น สาม กองทุน ได้แก่ กลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิตบ้านหนองหอย หมู่ที่ หนึ่ง กลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิตบ้านท่าศาลา หมู่ที่ สาม กลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิตบ้านโป่งมะม่วงหวาน หมู่ที่ สิบ นอกจากนั้นยังมีโครงการแก้ไขปัญหาความยากจน หมู่ที่ หนึ่ง หมู่ที่ สาม หมู่ที่ สี่ หมู่ที่ หก หมู่ที่ เจ็ด หมู่ที่ แปด และหมู่ที่ สิบ ด้านเศรษฐกิจชุมชนเข้มแข็ง ตำบลลำพันนำโดยกำนันผู้ใหญ่บ้านทุกหมู่บ้าน ส่งเสริมให้ประชาชนในชุมชน มีการรวมกลุ่มกันในการแปรรูปผลิตภัณฑ์จากวัตถุดิบที่มีในชุมชน เพื่อส่งเสริมให้ประชาชนในชุมชนมีรายได้เพิ่มขึ้น จากอาชีพหลักในด้านการประมงและการเกษตรกรรม โดยในตำบลลำพันมีกลุ่มอาชีพอาทิเช่น กลุ่มวิสาหกิจชุมชนเพาะเห็ดและแปรรูปเห็ดบ้านไร่เก่า กลุ่มแปรรูปผลไม้ น้ำมังคุด โดยกลุ่มอาชีพต่างๆที่เกิดขึ้นในตำบลลำพัน มีการสนับสนุนงบประมาณจากหน่วยงานต่างๆ เช่น เกษตรอำเภอ สำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอ และองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ส่งผลให้คุณภาพชีวิตของคนในชุมชนดีขึ้น ลดปัญหาการว่างงานของคนในชุมชน และรายได้ของคนในชุมชน ตำบลเพิ่มขึ้นอีกด้วย มิติด้านความยั่งยืน ด้านการน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงสู่การปฏิบัติ ตำบลลำพันได้น้อมนำหลักการทรงงานในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ เก้า เรื่องปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง นำมาประยุกต์ใช้ในการดำเนินชีวิตประจำวัน โดยนำองค์ความรู้ในเรื่องการปลูกเห็ด และการแปรรูปเห็ดชนิดต่างๆ เช่น เห็ดฟาง เห็ดนางฟ้า เห็ดหลินจือ เป็นต้น ซึ่งได้จดทะเบียนเป็นวิสาหกิจชุมชนบ้านไร่เก่า ให้สมาชิกในชุมชนบ้านไร่เก่าได้เข้ามามีส่วนร่วม มีอาชีพรายได้ ทำให้ครัวเรือนอบอุ่น ได้อยู่กันพร้อมหน้าพร้อมตา ไม่ทิ้งชุมชนบ้านเกิดไปทำงานในที่อื่น และในปัจจุบันได้พัฒนาต่อยอดมาเพาะปลูกและแปรรูปพืชสมุนไพรเพิ่มเติม เช่น ฟ้าทะลายโจร กระชายผงรูปแบบแคปซูล และใช้ทรัพยากรและเครื่องมือที่มีอยู่มาใช้ให้เกิดประโยชน์สูงสุด ในการทำสมุนไพรอบแห้ง ผง และบรรจุแคปซูล ด้านการรักษาทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ตำบลลำพันสนับสนุนและส่งเสริมการอนุรักษ์และรักษาทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม โดยตำบลลำพันมีการส่งเสริมการปลูกป่าชุมชนในพื้นที่หมู่ สิบ ตำบลลำพัน พื้นที่จำนวน เจ็ดร้อยห้าสิบ ไร่ โดยพื้นที่ดังกล่าวมีลักษณะเป็นดินทราย มีการปลูกพืชผัก เช่น เห็ดกระดิน ขี้เหล็ก เป็นต้น ซึ่งชาวบ้านในตำบลลำพันสามารถเข้าไปใช้ประโยชน์เก็บได้ นอกจากนี้ยังสนับสนุนการส่งเสริมการอนุรักษ์ธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม เพื่อรักษาระบบนิเวศทางน้ำ โดยร่วมกับส่วนราชการอำเภอท่าใหม่ กำนัน ผู้ใหญ่บ้าน ทำกิจกรรมปล่อยปลาตะเพียน ณ คลองลำพัน และได้มีกิจกรรมขุดลอกคลองลำพัน เพื่อทำให้ระบบนิเวศทางน้ำดีขึ้น ด้านการส่งเสริมการเรียนรู้พึ่งพาการพึ่งตนเอง ตำบลลำพันมีการจัดกิจกรรมศูนย์เรียนรู้เพื่อประชาชนในชุมชน ได้เรียนรู้ภูมิปัญญาในชุมชน และเรียนรู้การสร้างรายได้ให้แก่ชุมชนจากวัตถุดิบท้องถิ่น ได้แก่ศูนย์การเรียนรู้เกษตรพอเพียงด้านการเลี้ยงชันโรง เป็นศูนย์การเรียนรู้ด้านการเลี้ยงชันโรงที่มีความพร้อมในการถ่ายทอดองค์ความรู้ ทั้งในด้านการเลี้ยงชันโรง และการแยกขยายพันธุ์ชันโรง สอง ศูนย์การเรียนรู้การเพาะเห็ดเศรษฐกิจครบวงจร เป็นศูนย์การเรียนรู้ที่ได้รับความรู้จากการฝึกอบรม มาปรับใช้ในการเริ่มจากการเพาะเห็ดนางฟ้า เพื่อเป็นอาหารในครัวเรือน และจำหน่ายเป็นอาชีพ เสริมจากการทำผลไม้ ทำให้มีรายได้เพิ่มมากขึ้น สาม กลุ่มวิสาหกิจชุมชนบ้านท่าศาลา เป็นศูนย์การเรียนรู้ที่ได้นำความรู้จากการพัฒนามังคุดมาแปรรูปออกมาเป็นผลิตภัณฑ์ต่างๆ เช่น น้ำมังคุด ส่งเสริมให้มีรายได้เพิ่มมากขึ้น ศูนย์การเรียนรู้ทั้งสามแห่งนับได้ว่าเป็นแหล่งเรียนรู้วิถีชีวิตในการนำวัตถุดิบมาใช้ประโยชน์ในชุมชนได้ทุกครัวเรือน โดยครัวเรือนในชุมชนตำบลลำพันได้มีการนำความรู้ไปประยุกต์ใช้เพื่อสร้างงานสร้างรายได้ให้แก่ครอบครัว เพื่อความเป็นอยู่ที่ดีของครอบครัว ชุมชนได้อย่างดีและมีประสิทธิภาพ ส่งผลให้คุณภาพชีวิตภาพรวมของคนในชุมชนดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัด ด้านการสร้างเครือข่ายภาคีการพัฒนา ตำบลลำพันได้จัดกิจกรรมพัฒนาสตรี เด็ก เยาวชน ผู้สูงอายุ ผู้พิการ และผู้ด้อยโอกาส พร้อมจัดสวัสดิการ สงเคราะห์ในหมู่บ้านร่วมกับหน่วยงานต่างๆ โดยมีกิจกรรมต่างๆ มากมาย เช่น กิจกรรมช่วยเหลือผู้พิการและผู้ด้อยโอกาส โดยร่วมกับเหล่ากาชาดจังหวัดจันทบุรี มอบสิ่งของเครื่องใช้ อุปโภคบริโภค และสิ่งของจำเป็นเพื่อผู้พิการและผู้ด้อยโอกาสได้ใช้ในประโยชน์ต่อไป กิจกรรมผู้สูงอายุ โดยร่วมกิจกรรมโรงทาน และกิจกรรมเพื่อความสนุกสนาน มีการมอบของรางวัลให้แก่ผู้สูงอายุ เพื่อทำให้ผู้สูงอายุมีจิตใจที่สดชื่น และมีสุขภาพแข็งแรง กิจกรรมร่วมกับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ได้แก่องค์การบริหารส่วนตำบลลำพัน และวัดลำพัน มอบทุนการศึกษาให้กับเด็กนักเรียนที่เรียนดีแต่ยากไร้ และมีกิจกรรมประกวดร้องเพลงต่างๆของเด็ก เป็นการสร้างกิจกรรมในยามว่างให้แก่เยาวชนในชุมชน จากทั้งหมดที่กล่าวมานี้ เป็นเพียงส่วนหนึ่งในการดำเนินงานของผู้นำและประชาชนชาวตำบลลำพัน โดยประชาชนชาวตำบลลำพันและผู้นำจะไม่หยุดในการพัฒนาเพื่อให้ตำบลลำพันเป็นตำบลที่ดีและมีประสิทธิภาพต่อไปในอนาคต